ปวดเมื่อยตามร่างกาย ปวดเมื่อยหลัง ปวดเมื่อยไหล่ ปวดเมื่อยแขนขาจากการทำงาน และการออกกำลังกาย ขอนำเสนอ ยาน้ำมันนวดสมุนไพรตราจระเข้อันประกอบด้วย ตัวยาเกล็ดสะระแหน่ พิมเสน การบูน น้ำมันระกำ น้ำมันก้านพลู น้ำมันเขียวและน้ำมันสมุนไพรที่ทำมาจากน้ำมันมะพร้าว เงาไผ่สด และใบเสลดพังพรตัวเมียสด มีสรรพคุณ บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย เป็นยาสามัญประจำบ้าน ทะเบียนยาที่ จี หนึ่งเจ็ดสี่ทับหกหนึ่ง ผลิตโดยบริษัทรุ่งเรืองชัย หนึ่งเก้าเก้าแปด จำกัด หาซื้อได้ตามร้านค้าและร้านขายยาทั่วไป อ่านคำเตือนในฉลากยาก่อนใช้ยา สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด เจ็ด แปด